โอ้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อะไร
คุณเล่นเป็นตัวอะไรครับ
เป็นลูกศิษย์
อ้าวแล้วผมเป็นอะไร
อาจารย์
อ้าวแล้วมึงไปนั่งที่กูทำไมล่ะ
ก็เห็นที่มันว่างก็มานั่งสิ
กูไปเยี่ยว
เอาเหรอ
โอ้ย เมียงปะ
เหมือนพระกับเมียนนั่น ครับ
ทุกคนนี่เนี่ยที่อาจารย์ให้มาวันนี้
ครับ
ต้องการอยากจะเอาของดีมาให้แต่ว่าไม่แพงเพราะอาจารย์เนี่ยดูมากชัดมาแล้วชัดมา
ฮะ
อาจารย์ปลุกเสกมาทั้งหมดสามวาระ
โอ้
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูให้ดู
อะไรอาจารย์
อืม
โอ้โห น่ารักเชียวเอาน้ำผึ้งป้อนน่ะมันชอบ
ไม่ได้หมีกุมารทอง
กุมารทองนะมันหมีภู
หรือที่เขาเรียกกันว่าตุ๊กตาเทพนี่
แมว
แมวกวัก
โอ้
สองอย่างนี้สรรพคุณไม่เหมือนกัน
เป็นยังไง
อันนี้ปลุกเสกสามวาระอันนี้ปลุกเสกเจ็ดวาระ
อืม
นี่เป็นทองเหลืองเถื่อนหรือสมัยก่อนเขาใช้ทองเหลืองทำเป็นทองเหลืองที่ทำระฆัง
อ่า โอ้โหนี่เหรอ
ตั้งแต่สองห้าหนึ่งศูนย์ปี
โอ้ย
สุดยอด
ระฆังวัด
กี่ปีห้าสิบปีละ
ระฆังวัดทั้งใบเนี่ยมาเอามาทำเป็นแมวกวัก
โอ้ย
เหลือเท่านี้
เนี่ย เหลือเท่านี้รอล้อมไง
อ๋อ
นั่งปลุกเสกนี่จนได้นี่ ส่วนตัวนี้
โอ้ปลุกเสกตอนไอ้เสกหลับน่ะเหรอ
ส่วนนี่ตุ๊กตาเทพ อันนี้สรรพคุณ ค้าขาย
โอ้ย
เอาไปวางไว้ในตะกร้าหรือไม่ก็ที่ใส่ตังค้าขายอย่างร้านหมูจุ่ม
ครับ จิ้มจุ่ม
พอได้ก็เอาตังใส่เอาตังใส่นี่จะคอยเรียกตังเรียกตังเต็มกระเป๋า
อ๋อ ดูดซับ
ถูกต้อง
อืม
ดูดซับส่วนอันนี้
อืม นางกวัก
กวักลูกค้า มามาเข้าร้าน
โอ้ยดีจังเลยค่ะ
มามาขายดีขายดีจิ้มจุ่มหม้อแม่มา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 จิ้มจุ่มหม้อแม่
อ๋อแมวกวักอะนะ
ครับผม
อืม
สองอย่างนี้อาจารย์ปลุกเสกมาทั้งหมดรวมทั้งหมดเจ็ดวาระ สรรพคุณไม่เหมือนกัน
อันนี้ทาถู
ทาถูไม่ใช่หม่องเหลือง
เอาเขาบอกสรรพคุณ
พุทธคุณนี่ คงกระพันชาตรี
เฮ้ย
ยอด
นี่เรียกกวักเงินกวักทอง
คงกระพันชาตรีไงอาจารย์
เป็นความจริง
พูดเป็นเล่นไป
เพื่อนของอาจารย์เนี่ยเป็นอบตอยู่ที่เพชรบุรี
เฮ้ย
รับตำแหน่งอบตใหม่ๆคนเราอะรักก็มีเกียรติก็มี
ก็ใช่อะดิ
มันต้องมีคนหมายปองที่หวังจะฆ่าเอาชีวิต อาจารย์มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็เลยบอกว่าเองเอาตุ๊กตาเทพไป เอาแมวกวักไปใช้
อืม
เท่านั้นเองแหละวันแรกเลยรับตำแหน่งเสร็จสับ
เป็นไงคะ
เป็นไง
แต่งชุดอบตจะไปทำงาน
เออ
ค่ะ
ผ้าขาวม้าคาดพุงเดินออกมายืนหน้าบ้านดูดิ
ฮะ
มือปืน
เฮ้ย
มือปืน
มือปืน
ขับรถมอเตอร์ไซค์มาไอ้คนยิงนั่งท้ายไอ้คนขับนั่งหน้า
อ่า
ขับมาถึงหน้าบ้านอบต
ครับ ยิงเลยเหรอ
ใส่อบตเพื่อนของอาจารย์ตั้มตั้มตั้ม
หุย
สี่เม็ดไม่ออกมาเม็ดหนึ่งตั้มตั้มตั้มสามเม็ดพออันสุดท้าย
อ่า ติดลำกล้องมันไม่ออก
ไม่ออกขับมอเตอร์ไซค์เลยไป
อืม
เป็นไงไม่เป็นอะไร
ก็รอดตาย
อ่าแต่แมวกวัก
ฮะ
กลัวจะน้อยหน้า กวักไอ้มือปืนให้วนยูเทิร์นกลับมายิงซ้ำอีกสามนัดปังปังปัง ตายคาที่เลย
ตาย
เอาเซ็งเลยนั่งฟังอยู่ตั้งนาน
เอาเฮ้ย
ไปไหนกันแหละ
ไปกันหมดเลยกำลังจะบอกว่าตัวละห้าร้อยเอง ไปกันหมดเลยแล้วใครจะซื้อกูล่ะ
เออ
เอ๊ะแล้วทำไมมึงไม่ไปอ่ะ
กูจะอยากได้อ่ะ
อยากได้
ครับ
สองตัวห้าร้อย
ครับ
จะเอาไปทำอะไรโดนยิงแล้วตาย
เมียผมก็เป็นอบตเหมือนกันครับ
อยากให้เบียร์ตายไปเลยลูกใช้ได้ผลไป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 
ท่านอยากจะได้ความฮาและสนุกสนานท่านก็ต้องติดตามที่ช่อง Right Comedy นะ แล้วจะเจอมาเจอกับพวกเราเราจะมีแก๊กใหม่ๆสนุกสนุกให้พวกเราได้ชมกันถ้าหากว่าท่านชอบแล้วฝากนะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะติดตามก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะลูกนะ